นี่คือบรรยากาศล่าสุดของตลาดบ้านหม้อนะครับ คือมันผมว่ามันหลงเหลงนิดนึงอะครับ คือร้านค้าก็ อ่ามีไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ ร้านใหม่ๆก็เกิดขึ้นเยอะนะ เครื่องเสียงกลางแจ้ง พวกอะไหล่อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ อ่าบรรยากาศก็แตกต่างจาก อ่าประมาณ หลายๆปีที่ผ่านมานะครับ ตรงนี้มาอยู่ในซอยทิพวารีนะครับ ตรงนี้ก็เป็น บริเวณที่เขาเรียกว่าตลาดบ้านหม้อนะ บ้านหม้อก็ เอ่อเรียกว่าเป็นแหล่งรวมของ อะไหล่อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆด้วยนะครับ อุปกรณ์ อุปกรณ์สำหรับช่างซ่อม งานประกอบนะครับ นี่เครื่องเสียงก็หลายร้านนะครับ ให้เลือกดู ร้านไหนมีมาตรฐานร้านไหนดีก็ แนะนำร้านนั้นนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณานะครับ อันนี้เป็นลายทางนะ นี่ร้านนี้ก็จะเป็นร้านประกอบของ ลำโพง ดี ไอ วาย นะครับ งานประกอบของลำโพง ดี ไอ วาย ฝนอิเล็กทรอนิกส์นะ ถ้าเข้าไปด้านในก็จะมีร้าน ซอยเล็กซอยน้อยอยู่นะครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างจะน้อยลงนะ แล้วก็จะเป็นพวก จำหน่ายพวกอุปกรณ์ เสริมต่างๆนะ ตรงนี้ก็จะเป็น อมรนะครับ อมร ร้านอมรก็เป็นจำหน่ายอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันนะ เครื่องเสียงก็มีบ้างเล็กน้อยนะ ซึ่งเมื่อก่อนผมเข้าใจว่าอมรนี้เป็น แหล่งรวมของ ของเครื่องเสียงนะ จริงแล้วไม่ใช่นะ เป็นอุปกรณ์เสริมต่างๆมากกว่านะครับ เดี๋ยวผมเดินเข้าไปด้านในแล้วกันนะ นี่ครับ ลำโพงรถยนต์ก็มีนะครับข้างใน อันนี้เดินเข้ามาข้างในนะครับ เมื่อก่อนไม่ค่อยได้เดินเข้ามานะตรงเนี้ย มีอะไรเครื่องเสียงต่างๆนะครับ อ๋อย่านนี้ก็เป็น ย่านจำหน่ายพวก อะไรอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ จำหน่าย พวก อุปกรณ์สื่อสาร นี่ นี่นะ อะไรเล็กอะไรน้อยนะท่านผู้ชมถ้า ท่านใดที่ยังไม่เคยมานะผมแนะนำให้เข้ามาในนี้ บ้านหม้อ บ้านหม้อพลาซ่านะครับ ก็เป็นพวกจำหน่าย อุปกรณ์ ไอ ซี ทรานซิสเตอร์ อิเล็กทรอนิกส์นะครับ พัดลมเนี่ย เนี่ยอุปกรณ์ ตัวเล็กตัวน้อยของเครื่องเสียงนะครับ เดินออกไปทางไหนได้บ้างเนี่ย เนี่ยครับก็จะเป็น อ่าอะไรอิเล็กทรอนิกส์ซะส่วนมากนะครับ พวกคาปาพวก อ่าอะไรอิเล็กทรอนิกส์ตัวเล็กตัวน้อยพวกหม้อแปลงนะครับ นี่นะครับก็แนะนำอีกที่หนึ่งนะครับอยู่ใน ส่วนของ บ้านหม้อพลาซ่านะครับ ตรงนี้เดินเข้ามาข้างในนะครับท่านผู้ชม สำหรับท่านที่เป็นช่างก็น่าจะรู้ดีนะตรงนี้ ขอโทษครับ ก็จะเป็นพวกอะไหล่ทีวี ซีดี ดีวีดีนะครับสำหรับท่านที่จะเอาไป ซ่อมหรือว่าเอาไป ใช้ในงาน ดี ไอ วาย งานซ่อมต่างๆครับอุปกรณ์ เล็กๆนะที่อยู่ในเครื่องเสียงของเรานะครับ อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะ เนี่ย เดี๋ยวนะครับก็แนะนำนะครับ บ้านหม้อพลาซ่านะครับแหล่งรวมของ หม้อแปลงนะครับ อะไหล่อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับอะไหล่เครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กๆน้อยๆนะครับที่ จะเอาไป ดี ไอ วาย ไปซ่อมเครื่องเสียงนะครับ ที่นี่ตอบโจทย์ได้เลยนะครับ เนี่ยเดินเข้ามาในซอย ในซอย
เป็นปรากฏการณ์ ตำนานการสอนทำทำอาจารย์เบียร์คือผู้นำสอนให้จำทำให้เป็นเขามีอาวุธ
น่าจะปิดอยู่นะ
คือปากจุดประเด็นสอนให้คนละเว้นลดละเลิกสร้างเป็นกรรมอยู่ข้างกายมีกระโถนเป็นประจำรอตีปากทุกคนให้ตื่นทำให้รู้เวรกรรมใครทำยังไง ได้อย่างนั้น
เดี๋ยวเราเดินย้อนแล้วกันนะครับ
เขาพร้อมรับทุกสิ่งเขาพร้อมยิงทุกอย่างพร้อมจะรับกับคำถามพร้อมยิงคำตอบทุกคน อาจารย์เบียร์ คนไปทำ สอนให้รู้สอนให้เห็นเรื่องเวรกรรมสิ่งใดใครทำรอผลนำกรรมเวร
นะครับวันนี้ก็พาเดินเที่ยว บ้านหม้อนะครับบ้านหม้อแหล่งรวม เครื่องเสียงต่างๆนะครับ หลากหลายร้านนะครับทั้ง อุปกรณ์ เสริมนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก อะไหล่อิเล็กทรอนิกส์นะครับ อุปกรณ์ ดี ไอ วาย ต่างๆนะครับงาน ดี ไอ วาย ดอกลำโพงนะครับ ตัวเชื่อมต่อของเครื่องเสียงต่างๆนะครับวันนี้ก็อ๋อ บรรยากาศก็ไม่ค่อยจะ คึกคักเท่าไหร่นะครับถือว่า อ่าไม่ค่อยบูมเหมือนเมื่อก่อนนะครับด้วยอาจจะเป็นเหตุปัจจัยว่า อ่าหลายที่ก็ มีการจำหน่ายของเครื่องเสียงเยอะนะครับกระจายออกไปนะครับ ก็ไม่ได้รวมเฉพาะร้าน เครื่องเสียงที่อยู่ในบ้านหม้อนะครับเดี๋ยวนี้ก็ร้านเครื่องเสียงก็ออกไปทั่วไปหลายหลายที่นะครับ นะครับอยากได้เครื่องเสียงต่างๆก็มาแวะเวียนที่บ้านหม้อได้นะครับ ร้านนี้เป็นร้านน้องอ้อยนะครับ ลำโพงแนวบลูทูธนะ